นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะในรายวิชาภาษาไทยของเราเนาะซึ่งวันนี้นะคะเรายังไม่ไปไหนนะคะเรายังอยู่ที่เรื่องของ
สำนวน
สำนวนไทยอยู่นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของสำนวนไทยอยู่นะคะซึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของสำนวนไปแล้วถูกไหมคะว่าสำนวนไทยหมายถึงอะไรสุภาษิตหมายถึงอะไรคำพังเพยหมายถึงอะไรนะคะและเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนอ่านนิดนึงนะคะลองถามกันดูนะคะเผื่อนักเรียนจะจำกันได้เนาะว่าเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรนะคะนักเรียนดูรูปที่หนึ่ง อันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรคะ
จับปูใส่กระด้ง
จับปูใส่กระด้งนะคะรูปที่สอง
สีซอให้
สีซอให้ควายฟังรูปที่สาม
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
สอนอะไร สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะคะเก่งมากรูปต่อไป
เอาใบ
ถูกต้องค่ะ ต่อไป
ตั้งคางคกขึ้นวอ
คางคกขึ้นวอโอเคเก่งมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นสำนวนนะคะสุภาษิตไทยของเราเนาะซึ่งจริงๆคุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่าคุณครูมีแบบแบบนี้ให้นักเรียนเอาไว้ดูนะคะถ้านักเรียนสนใจนะคะอยากรู้คำศัพท์เพิ่มเติมหรือสำนวนเพิ่มเติมนักเรียนสามารถไปดูในห้องได้นะคะนี่นะก็คือจะมีเป็นแบบนี้ให้นักเรียนไว้ดูด้วยนะคะมันก็จะมีชื่อบอกเลยว่าสำนวนไทยนะคะตรงกับรูปอะไรแล้วมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ มาวันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเราก็คือการทำงานกลุ่มนะคะซึ่งคุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มเอาไปทำนะคะเดี๋ยวตัวแทนออกมารับใบงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกทีว่างานชิ้นนี้เราจะทำอะไรกันอย่างไรบ้างนะคะตัวแทนกลุ่มออกมาได้เลยค่ะ ตัวแทนออกมาได้เลย โอเคตอนนี้นะคะตัวแทนกลุ่มของนักเรียนนะคะได้เลือกใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละคนลองดูใบงานของตนเองนะคะว่าตัวเองได้ใบงานอะไรนะคะแล้วเป็นรูปอะไรแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำใบงานอย่าลืมอุปกรณ์สำคัญในการเรียนของเรานั่นก็คือ พจนานุกรมเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ดูไว้หาความหมายซึ่งหนูจะหาความหมายต่างๆได้จากในพจนานุกรมซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้กลุ่มละ1เล่มตัวแทนออกมาหยิบได้เลยค่ะลุกเลยลูก ครับ ครับผม ครับ อีกหนึ่งกลุ่มลุกเลยเร็วมาครับ โอเคนะคะ ทีนี้ทุกกลุ่มได้รับพจนานุกรมแล้วเนาะมีกลุ่มไหนไม่ได้มีไหมคะยกมือ ไม่มีทีนี้เรามาดูตัวอย่างก่อนคุณครูขอยืมไปเอาไม่ต้อง นักเรียนเราลองมาดูใบงานกันนะคะใบงานของนักเรียนนะคะก็คือจะเป็นรูปภาพนะคะมีรูปภาพให้ในใบงานซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้รูปภาพที่ไม่ซ้ำกันนะคะแต่ละกลุ่มจะได้รูปภาพที่ไม่ซ้ำกันนะคะแล้วแต่นะคะว่าตัวแทนของกลุ่มตะกี้นี้ออกมาแล้วหยิบใบงานใบไหนไปนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องทำอันดับแรกคือเขียนชื่อสำนวนนะคะนักเรียนเห็นตรงข้อความไหมคะตรงหัวกระดาษเอาดูในใบงานก่อนเลยนะคะ มันจะมีคำว่าชื่อสำนวนให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะว่ารูปของนักเรียนนี้ตรงกับสำนวนใดนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนลงไป นะคะจากนั้นดูในกรอบด้านล่างนะคะจะมีคำอ่านคำเขียนว่าหมายถึงก็คือสำนวนของนักเรียนนี้หมายถึงอะไรนะคะก็ให้เราหาความหมายจากในพจนานุกรมนะคะนักเรียนฟังครูก่อนหันหน้ามองครูก่อนนะลูกนะ ให้ครูอธิบายให้เสร็จก่อนนะคะ ต่อไป ประโยคตรงส่วนที่เป็นประโยคนี้ก็คือให้นักเรียนเอาตรงส่วนสำนวนเนี่ยนะคะมาเขียนว่าเราสามารถเอาสำนวนตรงนี้มาแต่งเป็นประโยคได้อย่างไรบ้างนะคะเมื่อนักเรียนแต่งประโยคเสร็จแล้วการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไอ้สำนวนที่นักเรียนได้ไปเนี่ยเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ สงสัยไหมคะงงไหมลูกยากไปไหมคะ ไม่ยากเนาะถ้าไม่ยากภายในกลุ่มของนักเรียนนักเรียนจะต้องแบ่งงานว่าใครที่จะเป็นคนเปิดหาความหมายใครที่จะคิดประโยคนะคะแล้วใครที่จะคิดตรงส่วนของการนำไปใช้นะคะแบ่งงานแบ่งหน้าที่ใครจะเป็นคนเขียนถ้าได้แล้วนักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเดินดูแต่ละกลุ่มนะคะใครสงสัยยกมือถามได้เลยนะคะถ้าใครสงสัยยกมือถามได้นะลูกนะ พจนานุกรมนะคะมีประโยชน์นะคะให้ไปแล้วนักเรียนสามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะเปิดหาข้อมูลได้นะลูกนะ ตอนนี้บางคนก็เริ่มเปิดหาแล้วนะคะบางคนเริ่มเจอแล้วเนาะบางคนเริ่มเจอแล้วว่าอยู่หน้าไหนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้แล้วนะคะเราก็ลงมือเขียนได้เลยนะคะเขียนได้เลยหาได้ไหมคะ หนูไม่เข้าใจตรงไหนลูก ตรงไหนคะที่หนูไม่เข้าใจ ตรงประโยคใช่ไหม ตรงประโยคที่หนูไม่เข้าใจก็คือหัวข้อสำนวนที่หนูได้คือชื่อสำนวนอะไรคะ สีซอให้ควายฟังถูกไหมคะหนูก็ต้องเอาคำว่าสีซอให้ควายฟังเนี่ยมาแต่งเป็นประโยคโดยดูว่าความหมายของมันหมายถึงอะไรแล้วก็เอามาแต่งเป็นประโยคโอเคนะคะได้แล้วเนาะโอเคค่ะค่ะ โอเคตอนนี้ที่เดินดูได้หลายกลุ่มได้ชื่อสำนวนแล้วเนาะ ถือว่าค่อนข้างหาไวอยู่นะคะได้ชื่อสำนวนแล้วนักเรียนได้ชื่อสำนวนแล้วนักเรียนก็แต่งเขียนความหมายได้เลยนะคะเปิดพจนานุกรมแล้วเขียนความหมายได้เลยนะคะ อย่าลืมลงสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ ตรงนี้มีดินสอครูขอยืมดินสอหน่อยได้ไหมคะ แอนโอเค ได้แล้วดินสอ อย่าลืมนะคะว่าประโยคที่หนูจะใช้ในการแต่งนะคะจะต้องสอดคล้องกับสำนวนแล้วก็ความหมายของเราด้วยนะคะว่าสำนวนที่หนูได้เนี่ยมันชื่อสำนวนอะไรแล้วมีความหมายว่าอย่างไรนะคะแล้วถึงจะนำไปแต่งเป็นประโยคนะคะแล้วถึงจะนำไปแต่งเป็นประโยคนะคะ ตอนนี้นะคะเท่าที่ครูเดินดูนักเรียนหลายๆคนเริ่ม เขียนตรงส่วนของความหมายแล้วนะคะบางคนไปตรงส่วนของประโยคแล้วเนาะ ค่อยๆหานะคะค่อยๆเปิดหาดูนะคะใจเย็นๆหาไม่เจอก็ค่อยๆเปิดดูนะคะ อันนี้แอบกระซิบนะคะคะแนนกลุ่มของนักเรียนที่ครูจะประเมินให้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการช่วยเหลือกันในกลุ่มความสามัคคีความคิดสร้างสรรค์นะเพราะฉะนั้นใครที่นั่งเฉยๆระวังไม่ได้คะแนนนะคะเราต้องช่วยเพื่อนเนาะอยู่กลุ่มเดียวกันเนาะระดมความคิดเลยนะคะช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิดแล้วก็บอกเพื่อนเนาะว่าจะต้องเขียนอะไรยังไงบ้างนะคะ ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆเนาะ ตอนนี้หลายๆคนไปตรงส่วนของการนำไปใช้แล้วนะคะส่วนของหลายๆคนไปตรงส่วนของการนำไปใช้แล้วเนาะคิดดีๆนะคะว่าสำนวนที่เราได้นี้เรานำไปใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างนะคะเราเอาสำนวนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็เขียนลงไปนะคะ ค่อยๆคิดนะคะค่อยๆคิดค่อยๆช่วยกันเนาะ อย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนจะต้องหา ตัวแทนออกมานำเสนอหน้าห้องด้วยนะคะว่าใครที่จะเป็นคนออกมานำเสนอหน้าห้องเรียนนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะค่อนข้างง่ายอยู่นะคะแต่เพียงแค่ว่านักเรียนอาจจะต้องใช้ความคิดนิดนึงนะคะที่ว่ามันจะต้องหาความหมายนะคะแล้วก็คือวิธีการนำไปใช้เนาะว่าเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนนะคะใครที่เสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนทบทวนดูซิข้อความที่เราเขียนถูกต้องไหมนะคะแล้วก็ลองหัด ฝึกอ่านดูก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะออกมานำเสนอหน้าห้องด้วยนะคะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วรอนะคะกลุ่มไหนเสร็จแล้วรอกลุ่มไหนยังไม่เสร็จก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะยังมีเวลานะลูกนะยังมีเวลาอยู่เนาะ เดี๋ยวครูจะเดินขอดูทีละโต๊ะก่อนเนาะทีละกลุ่มก่อนนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ ขอดูกลุ่มนี้หน่อยนะคะ อะไรนะคะ ได้ค่ะ นี่เอายางลบลบตรงนี้หน่อย ด้านมีรอยดินสอรอยเลื่อนอยู่เอายางลบลบให้เอียบมียางลบค่ะลูกมียางลบครับผม ได้ครับ เอายางลบลบให้เอียบ ไหนขอดูกลุ่มนี้หน่อยค่ะ ขอดูกลุ่มนี้หน่อยค่ะ ภูมิใจนำเสนอเลยใช่ไหม มีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จมีไหมคะ มีไหมลูก ไม่มีแสดงว่าเสร็จหมดแล้ว มาทุกคนหันหน้ามา เดี๋ยวเราจะมานำเสนอด้านหน้ากันโดยใช้วิธีการ จับฉลากเหมือนเดิมนะคะจับฉลากเหมือนเดิม6กลุ่มอ้าวเรียงตามไหนเอ่ยกลุ่ม 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะ6กลุ่มมาดูกันว่าใครจะได้นำเสนอเป็นกลุ่มแรกนะคะใครจะได้นำเสนอเป็นกลุ่มแรกกลุ่มแรกที่ออกคือ เลข 2ค่ะกลุ่มที่2ค่ะตบมือให้กลุ่มแรกของเราในการนำเสนอก่อน ได้เลข2พอดีเลย มา ค่ะมาเลยค่ะ มาใส่อุปกรณ์ช่วยก่อน แม่ใครร่วงเอาใส่ไว้ก่อน ถอดใส่กระเป๋า
มีวิธีเว้ยโยนเข้าไป
กลุ่มอื่นมารยาทในการฟังที่ดีเราจะต้อง เงียบฟังเพื่อนนะคะพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ กลุ่มอื่นหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสำนวนจับปลาสองมือ หมายถึง การที่ทำสองอย่างพร้อมกัน สุดท้ายไม่ได้ดีสักอย่าง ประโยค ลุงของผมจับปลาสองมือ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ควรทำอะไรพร้อมกันหลายหลายอย่าง
โอเคถูกไหมคะ ตบมือให้เพื่อนกลุ่มแรกหน่อยค่ะ โอเค กลุ่มแรกที่ออกมาเขาบอกได้สำนวนอะไรคะเอาถามก่อน กลุ่มที่หนึ่งได้สำนวนว่า จับปลา สองมือจับปลาสองมือหมายถึง ดีหรือไม่ดี ไม่ดีทำอะไรพร้อมกันมักจะได้ไม่ดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะทำอะไรพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันจะตรงกับสำนวนที่ว่าจับปลา สองมือเก่งมากค่ะต่อไป กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่ม โชคดีเนาะ กลุ่มไหนจะเป็นผู้โชคดีกลุ่มที่สี่ค่ะ กลุ่มสี่กลุ่มสี่ หนึ่งสองสามสี่ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะมา นักเรียนตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง โอเค ไม่คุยเนาะตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะนำเสนอนะคะเราไม่คุยนะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ทุกคนฟังค่ะหันมองเพื่อนเราต้องให้ความสนใจกับเพื่อนนะคะ
ชื่อสำนวน สีซอให้ควายฟัง
ดังๆเลยค่ะ
หมายถึงแนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบ เป็นการเสียเวลาเปล่า ประโยค คุณครูกำลังสอนนักเรียนที่ไม่ฟังอยู่ เป็นเหมือนการสีซอให้ควายฟังค่ะ เราไม่ควรสอนคนขออภัยค่ะ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราไม่ควรสอนคนที่ไม่เอาอะไรค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ กลุ่มนี้ได้สำนวนว่าอะไรคะ สีซอให้ ควายฟังหมายถึงอะไรคะ หมายถึง อะไรลูก
การที่พูดให้คนที่ไม่สนใจฟังครับ
ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
มันไม่ดีถูกไหมคะไม่ดีเนาะวรภพตะกี้เพื่อนบอกว่าสำนวนชื่ออะไรนะ ชื่อสำนวนอะไรนะที่สอง สี่ซอให้ควายฟังนะคะเขาบอกว่าเป็นการแนะนำสั่งสอนคนนะคะที่ปัญญาทึบหรือคนที่ไม่ดีเนี่ยนะคะก็คือมันเป็นการเสียเวลาเปล่านั่นเองต่อไปเพื่อไม่ให้เสียเวลากลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่5ค่ะ กลุ่มที่5ค่ะ โอเคเอาฟังค่ะนักเรียนลงมือหนึ่งค่ะ หันหน้าหาเพื่อนลูกเริ่มได้เลยค่ะ
ชื่อสำนวน น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ หมายถึงมีโอกาสควรรีบทำรีบคว้าไว้ ประโยค แม่ของฉันบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักไม่งั้นเราจะพลาดโอกาสนั้นได้ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันมีโอกาสควรรีบคว้าไว้ค่ะ
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค สำนวนที่3ของเพื่อนคืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
น้ำ
น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะหมายถึงโอกาสมาเราควรที่จะรีบ
คว้าไว้
คว้าเอาไว้นะคะหรือเรามีโอกาสอะไรเราควรที่จะรีบทำนะคะเพราะว่าในภายภาคหน้าเนี่ยโอกาสที่มาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราอีกก็ได้เนาะ ต่อไปนะคะกลุ่มต่อไป กลุ่มที่6ค่ะ1 2 3 4 5 6กลุ่มนี้เลย เราเหลือกี่กลุ่มนะ